มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มเส้นยายทิพย์สุกแล้วเด้อ ต้มใส่ตีนไก่พี่น้อง ใส่ตีนไก่ ใส่โครงไก่ เสร็จเรียบร้อย ตีนไก่กับโครงไก่ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง สิกระเด็น ใส่ทีละหน่อย เอามันสิกระเด็น โอ้ย นั่นเห็นบ่ เดี๋ยวจะกระเด็นใส่ตา ใส่โครงไก่ลงไปนำเลย จะได้เปื่อยเนาะพี่น้อง ปิดฝาไว้ ใส่ซีอิ๊วดำพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำก่อน ใส่รสดี ใส่ผงนัว ใส่เกลือ ใส่รสดีลงไป ขาดบ่ได้คือน้ำกระเทียมดองพี่น้อง ใส่เส้นลงไปเลย มันสิได้เปื่อยเนาะพี่น้อง ฝาไว้ มืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง อย่าติดปิดประตู ลมมันพัดเตาแก๊ส หล่นบ่น้อนี่นะ ใส่เลือดลงไปเลย หล่นบ่น้อ หล่นบ่น้อ ต้มให้ล้นหม้อไปเลย ล้นหม้อกันพี่น้อง เดี๋ยวมันจะเปียกออกหมดแล้วพี่น้อง สิล้นหม้อ ใส่เลือดลงไปเลย ตีนไก่เฮายังบ่ทันได้เปื่อยดีเลยพี่น้อง ตีนไก่ยังไม่เปื่อยเลย ตั้งต่ออีกพี่น้อง ให้มันเปื่อยๆ ตั้งต่อ พี่น้อง ตีนไก่ ตีนไก่ตั้งเปื่อยยัง เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว ใส่กระเทียมเจียวลงไปพี่น้อง กระเทียมเจียว สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว ต้มเส้นใส่ตีนไก่ ชิมรสชาติพี่น้อง แซ่บ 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 แซ่บจ้า แซ่บ